ในคฤหาสน์หลังใหญ่ ไม่มีใครคิดว่าคนรับใช้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความลับสุดสะพรึง เมื่อเธอตั้งครรภ์โดยไม่มีใครรู้ว่าใครคือพ่อของเด็กในท้อง แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ ผลตรวจ DNA ที่เปิดโปงความจริงอันดำมืดของเจ้าของบ้านเอง และความลับนี้ถูกฝังมานานกว่า 18 ปี ใครกำลังโกหก ใครกำลังชดใช้บาป คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่าวิญญาณบางตนไม่เคยจากไปจริงๆ ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้องไปทั่วคฤหาสน์ แสงไฟในห้องโถงกระพริบราวกับเตือนลางร้าย มินตราแม่บ้านสาววัย20ต้นๆก้มหน้าก้มตาเดินผ่านพรมสีแดงเข้ม มือของเธอสั่นเล็กน้อย มืออีกข้างลูบหน้าท้องที่เริ่มนูน เธอรู้ว่าไม่ควรอยู่ที่นี่ แต่ก็ไม่มีที่ไหนให้ไปอีกแล้ว คุณหญิงรัตนาเจ้าของคฤหาสน์ยืนมองจากระเบียงชั้นบน สายตาเย็นชาและเต็มไปด้วยความสงสัย เธอท้องกับใคร เสียงนั้นดังชัดเจน มินตราเงียบเธอกัดริมฝีปากแน่น ดวงตาเริ่มคลอเบา เธอไม่ได้พูด เพียงแต่ยื่นซองเอกสารให้คุณหญิง ซองสีน้ำตาลสะอาดที่ภายในคือผลตรวจ DNA มือของคุณหญิงสั่นเล็กน้อย ขณะเปิดอ่าน เสียงนาฬิกาโบราณเดินเป็นจังหวะช้า ฮ่าฮ่า ห้องทั้งห้องเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมหายใจก็ได้ยินชัด ดวงตาของคุณหญิงเบิกโพลงริมฝีปากซีดลงอย่างเห็นได้ชัด ผลตรวจระบุชัดเจนว่าเด็กในท้องของมินตรา เป็นลูกของคุณชายกฤษลูกชายเพียงคนเดียวของเธอ ใบหน้าของคุณหญิงรัตนาบิดเบี้ยวด้วยความตกใจ เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวมือคว้าขอบโต๊ะไว้แน่น เสียงกระจกบานหนึ่งแตกจากแรงลม มินตรายืนอยู่กับที่น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่เคยตั้งใจให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ คุณชายกฤษเดินเข้ามาพร้อมสีหน้ากังวล แม่ ผมขอโทษ เขาพูดเบา ฮ่าฮ่า คุณหญิงหันไปหาเขาอย่างช้า ฮ่าฮ่า สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เสียงตะโกนดังลั่นไปทั่วคฤหาสน์ เสียงสะท้อนดังก้องไปทั่ว ขณะที่มินตรายืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น กลิ่นน้ำหอมเก่าๆของคฤหาสน์ฉุนขึ้นมา แสงไฟเริ่มสั่นไหวอีกครั้งเหมือนจะดับ และในความมืดที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามา ทุกคนในห้องต่างรู้ว่า ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป เงาคลุมห้องไว้ราวกับม่านดำ เสียงฝีเท้า เงียบงันไม่มีใครกล้าพูดอะไร คุณชายกฤษเดินเข้าไปหามินตราจับมือเธอไว้แน่น ผมจะรับผิดชอบทุกอย่างเขาพูดโดยไม่ละสายตา มินตราสะอื้นเบาๆใบหน้าซ่อนความกลัวและสับสน คุณหญิงรัตนาเดินไปที่โต๊ะกล่องไม้เก่าถูกเปิดออก ภายในมีซองเงินหนาหนักและเอกสารบางอย่าง ออกไปจากบ้านนี้เธอกล่าวช้าๆเสียงเย็นยะเยือก เธอยื่นซองให้มินตราแต่สายตาไม่เคยสบตากัน นี่คือค่าชดเชยทั้งหมดอย่ากลับมาอีก มือของมินตรารับซองไว้แต่ไม่พูด ดวงตาของเธอแดงก่ำ คุณชายกฤษพยายามห้ามแม่ แต่คุณหญิงหันกลับมาตวาดใส่ ถ้าเธอไม่เลือกฉันจะตัดเธอออกจากทุกอย่าง เสียงนั้นดังดุจฟ้าผ่าลงตรงกลางใจ บรรยากาศในห้องอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก นาฬิกาเดินต่อไปอย่างเฉยเมย ความเงียบถูกปกคลุม ก่อนที่มินตราจะหันหลังเดินออกจากห้องด้วยฝีเท้าหนัก รองเท้าเธอกระทบพื้นไม้ดังสะท้อน เสียงนั้นเจ็บปวดและเปล่าเปลี่ยว คุณชายยืนมองแผ่นหลังของเธอหายลับไปกับประตูบานใหญ่ หัวใจของเขาราวกับถูกฉีกออกเป็นสองส่วน และในความเงียบนั้น เสียงหนึ่งจากแม่บ้านคนเก่าแว่วขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ความลับในบ้านหลังนี้ไม่เคยอยู่ได้นาน สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างผ้าม่านปลิวไหว ดวงตาของคุณหญิงรัตนาเบิกกว้างอีกครั้ง เธอหันขวับไปมองหญิงชราผู้นั้น เธอหมายความว่ายังไง หญิงชราเพียงยิ้มมุมปากแล้วก้มหน้าเช็ดโต๊ะต่อ คุณหญิงรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังตามหลอกหลอน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมมืดของห้อง เสียงที่เธอจำได้ดี เป็นเสียงของ คนที่ไม่ควรอยู่ที่นี่อีกแล้ว มือของคุณหญิงรัตนากำแน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือ เธอหันซ้ายหันขวาดวงตาสั่นระริก หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ใครอยู่ตรงนั้น เธอถามด้วยเสียงสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงกระซิบเบาๆ ที่ลอดออกมาจากผนัง ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย เสียงนั้นชัดเจนราวกับกระซิบอยู่ข้างหู คุณหญิงถอยหลังจนชนกับโต๊ะ ภาพในความทรงจำย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว คืนหนึ่งเมื่อ 18 ปีก่อน คืนที่เธอสั่งให้หญิงสาวคนหนึ่งออกจากคฤหาสน์ หญิงสาวท้องแก่ร้องไห้แทบขาดใจ ขอร้องให้เธอเมตตาให้โอกาสลูกในท้องได้อยู่ต่อ แต่คุณหญิงกลับตวาดใส่และปิดประตูใส่หน้าอย่างเย็นชา หลังจากนั้นไม่นานหญิงสาวคนนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบเธออีก จนกระทั่งคืนนี้ เสียงฝีเท้าเบาๆเดินผ่านหน้าห้อง กลิ่นหอมจางๆของดอกมะลิลอยมาแต่ปลายจมูก กลิ่นเดียวกับที่คุณหญิงเคยได้กลิ่นในคืนนั้น เธอหอบหายใจ เสียงหัวใจเต้นแรงในหู มือคว้าไม้เท้าเล่มเก่าที่พิงอยู่ข้างโต๊ะ เดินออกจากห้องอย่างช้า ฮ่าฮ่าบันไดที่เคยมั่นคงบัดนี้ส่งเสียงลั่นทุกก้าว เมื่อมาถึงชั้นล่าง เธอเห็นมินตรายืนอยู่ที่ประตู แต่ร่างของมินตราไม่ขยับ เธอยืนนิ่ง สายตาจ้องมาที่คุณหญิงอย่างไม่กระพริบ ข้างหลังมินตราเงาเลาลังของหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏขึ้น หญิงสาวในชุดขาว หน้าท้องนูนชัด ผมยาวสยาย ร่างกายโปร่งแสง คุณหญิงเบิกตากว้างริมฝีปากอ้าค้าง เธอจำได้ คือผู้หญิงคนนั้น หญิงสาวที่เธอเคยไล่ออกไปจากคฤหาสน์ในคืนฝนตก ร่างโปร่งแสงค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟในโถงกระพริบทีเหมือนจะดับลงทุกเมื่อ ลมหายใจของคุณหญิงสะดุดเธอก้าวถอยหลัง เท้าเธอเหยียบพรมหนาแน่นแต่กลับรู้สึกเย็นเฉียบทะลุฝ่าเท้า แกต้องการอะไร เสียงของเธอสั่นเครือ หญิงสาวในชุดขาวไม่ตอบ เพียงแค่ยื่นมือออกมา นิ้วเรียวยาวสั่นไหวแช่แข็งอยู่ในอากาศ มินตรายังคงยืนนิ่งสีหน้าไร้อารมณ์ แววตาเธอดูว่างเปล่าเหมือนถูกควบคุม คุณชายกฤษเพิ่งตามลงมาเห็นภาพตรงหน้าแล้วชะงัก เขาเห็นแม่ยืนเผชิญหน้ากับเงาลาง ฮ่าฮ่า และเห็นมินตรายืนอยู่ข้างๆราวกับรูปปั้น แม่ มันเกิดอะไรขึ้น เขาตะโกนวิ่งลงบันได แต่ทันใดนั้นแสงไฟก็ดับสนิท ความมืดกลืนทุกอย่างลงในพริบตา มีเพียงเสียงลมพัดแรง และเสียงหัวเราะเบาๆที่แทรกผ่านทุกกำแพง หัวเราะที่ฟังดูเหมือนกำลังร้องไห้ เสียงที่เจ็บปวดแต่ก็เต็มไปด้วยความแค้น คุณหญิงรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเยียบแต่หลังเธอ เธอหันขวับแต่ไม่พบใคร เสียงของหญิงสาวดังขึ้นในหัวเธออีกครั้ง ลูกของฉันไม่เคยหายไปไหน หัวใจคุณหญิงเต้นรัวเธอทรุดลงกับพื้น ขาทั้งสองข้างไร้เรี่ยวแรง เสียงนาฬิกาโบราณดังขึ้นช้า ฮ่าฮ่าตี 3เสียงประตูเปิดเองอย่างช้า ฮ่าฮ่าแสงจันทร์ส่องเข้ามาในโถงเผยให้เห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาว ยืนอยู่หน้าโต๊ะกลางห้อง ดวงตาของเธอมองตรงมาที่คุณหญิง และริมฝีปากนั้นขยับช้า ฮ่าฮ่าเสียงคำพูดนั้นดังก้องในหัวของคุณหญิง เหมือนค้อนกระแทกกลางใจ เธอส่ายหน้าน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอพึมพำเบาๆเหมือนกำลังขอความเมตตา แต่ดวงตาของหญิงสาวในชุดขาวยังคงนิ่งเฉย ไม่มีแววให้อภัย ลำแสงจากดวงจันทร์ส่องลงบนท้องของมินตรา เป็นประกายเยือกเย็น ในขณะนั้นเอง เสียงหัวใจของเด็กในท้องก็ดังขึ้น ชัดเจนรัวแน่น ดังกว่าทุกครั้งที่เคยได้ยิน คุณชายกฤษก้าวเข้ามาใกล้เขา จับมือมินตราไว้แน่น แต่ร่างของเธอกลับเย็นเฉียบ มินตราได้ยินผมไหม ไม่มีคำตอบ มีเพียงดวงตาที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เหมือนไม่ใช่เธออีกต่อไป หญิงสาวในชุดขาวยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสะใจ เธอเอื้อมมือแตะหน้าท้องของมินตรา ทันใดนั้นเสียงสะอื้นของทารกก็ดังขึ้นกลางอากาศ ไม่มีใครเห็นเด็ก ไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่ทุกคนในห้องได้ยินชัดเจน คุณหญิงเบิกตากว้างร่างสั่นเทา ไม่ อย่าเอาเขาไป เธอร้องออกมาท่ามกลางความเงียบ หญิงสาวในชุดขาวก้มหน้าดวงตาปิดลงช้า ฮ่าฮ่า แล้วเงาร่างของเธอก็เริ่มจางหาย แสงจันทร์ที่เคยสว่างค่อยๆหรี่ลง บรรยากาศกลับเข้าสู่ความมืดมิดอีกครั้ง มินตราล้มลงกับพื้น ร่างของเธอเหมือนหมดแรงโดยสิ้นเชิง คุณชายรีบเข้าประคอง เธอลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า และพูดเพียงคำเดียว แม่ เสียงของมินตราเบาราวกับสายลม แต่กลับกรีดลึกลงในหัวใจของคุณหญิงรัตนา เธอยืนนิ่งราวกับร่างกลายเป็นหิน คำว่าแม่ที่หลุดออกมานั้น ไม่ใช่เพียงแค่คำเรียก แต่มันเต็มไปด้วยความจริงที่เธอไม่เคยรับรู้ คุณหญิงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ มือของเธอสั่นเมื่อแตะไหล่มินตรา เธอพูดว่าอะไรนะ มินตรามองเธอน้ำตาคลอเบา แม่คือผู้หญิงคนนั้น คนที่คุณเคยไล่ออกไปในคืนนั้น แม่ของฉัน เสียงลมหายใจของคุณหญิงสะดุด เธอก้าวถอยหลังใบหน้าซีดเผือด ดวงตาสั่นไหว เหมือนกำแพงในใจพังทลายลง เธอพึมพำเบา ฮ่าฮ่า เด็กคนนั้นคือเธอ มินตราพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันกลับมาเพื่อถามว่าทำไมแม่ถึงไม่รักเราเลย แม่ถึงยอมให้เราต้องตายอยู่ข้างถนน เสียงสะอื้นดังออกจากลำคอคุณหญิงรัตนา เข่าทั้งสองข้างทรุดลงกับพื้นอย่างหมดแรง เธอกุมหน้าร้องไห้ราวกับจะขาดใจ เสียงของหญิงสาวในชุดขาวแว่วขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบาแต่ชัดเจนในทุกคำ ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว แต่บาปยังไม่จบ เสียงนั้นดังก้องอยู่ในโถงราวกับก้องจากผนังทั้งสี่ด้าน และในความเงียบที่ตามมา จู่ๆก็มีเสียงประตูไม้เก่าดังแอะขึ้นเอง บานประตูนั้นเปิดช้า ฮ่าฮ่า เผยให้เห็นทางเดินมืดสนิท ที่ไม่มีใครเคยรู้ว่ามันมีอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้มาก่อน สายลมเย็นพัดออกมาจากทางเดินลึกลับ กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเลือดเก่าๆลอยแตะจมูก คุณชายกริดมองเข้าไปในความมืด ความสงสัยกัดกินหัวใจเขาทีละน้อย ที่นั่นคืออะไร เขาถามด้วยเสียงเบาแต่หนักแน่น ไม่มีใครตอบ มินตรายังคงนั่งนิ่ง เธอหลับตาลงเหมือนกำลังฟังบางอย่าง มันเรียกเรา เธอพูดเบา ฮ่าฮ่า ข้างในนั้น คือที่แม่ฉันถูกซ่อนไว้ คุณหญิงรัตนาสะดุ้งดวงตาเบิกโพลง ไม่ ที่นั่นไม่มีอะไร เสียงของเธอสั่นกลืนกลบด้วยเสียงลมหายใจที่ไม่เป็นจังหวะ มินตราลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เธอเดินไปที่ประตูไม้เก่า โดยมีคุณชายเดินตามข้างหลัง คุณหญิงยังคงนั่งนิ่งราวกับเท้า ถูกตรึงไว้กับพื้น แสงไฟจากโคมโบราณหน้าทางเดินกะพริบไหว เหมือนจะดับได้ทุกเมื่อ เมื่อก้าวแรกเหยียบเข้าสู่ทางเดิน พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาด เหมือนกำลังร้องเตือน ผนังสองข้างเต็มไปด้วยคราบดำและรอยขีดข่วน บางรอยดูเหมือนถูกจารึกไว้ด้วยเล็บมือ เสียงหัวใจของทุกคนเต้นแรง ความกลัวค่อยๆก่อตัวขึ้นในอก จนพวกเขามาหยุดอยู่หน้าประตูเหล็กบานหนึ่ง บานประตูหนาและมีโซ่พันรอบ แต่ไม่มีแม่กุญแจ มินตรายื่นมือไปแต่มันเบา ฮ่าฮ่า เสียงคลิกดังขึ้น เหมือนกลไกบางอย่างถูกปลดปล่อย โดยไม่ต้องใช้กุญแจเลยแม้แต่น้อย ประตูค่อยๆแง้มเปิดออก กลิ่นสาบความเย็นและความทรงจำที่ถูกฝังไว้ ทะลักออกมาราวกับคลื่น ภายในห้องนั้น พวกเขาเห็นกล่องไม้ใบหนึ่งวางอยู่กลางห้อง ฝุ่นหนากาแน่น ข้างกล่องมีตุ๊กตาผ้าเก่าๆถูกทิ้งไว้ ตุ๊กตาที่คุณหญิงจำได้ทันที เป็นของหญิงสาวในคืนที่เธอถูกไล่ออกไป มือของคุณหญิงรัตนาสั่นระริก เธอก้าวเข้ามาในห้องอย่างช้า ฮ่าฮ่า สายตาจับจ้องที่ตุ๊กตาผ้าเก่าๆราวกับมันมีชีวิต เสียงของอดีตตะโกนอยู่ในหัวเธอ เสียงร้องขอความเมตตาเสียงสะอื้นของหญิงสาวคนนั้น เสียงประตูปิดใส่หน้าอย่างไร้เยื่อใย มินตราก้มลงหยิบตุ๊กตาขึ้นมา ฝุ่นปลิวกระจาย ร่วงลงเหมือนเถ้าธุลีแห่งความหลัง แม่ของฉันอุ้มมันไว้ตอนที่เธอขอความเมตตาจากคุณ เธอพูดเบาๆ แต่ทุกคำคือเข็มทิ่มกลางหัวใจ คุณหญิงก้าวไปแตะกล่องไม้อย่างลังเล บานฝาเปิดออกเองโดยที่เธอไม่ได้ออกแรง ภายในเต็มไปด้วยกระดาษเก่า ฮ่าฮ่า ภาพถ่ายขาวดำเก่าเปื่อยเอกสารโรงพยาบาล และจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือสั่น ฮ่าฮ่า ถึงลูก ถ้าวันหนึ่งลูกได้กลับมาอ่านจดหมายนี้ แม่อยากให้ลูกรู้ว่าแม่ไม่เคยเกลียดเธอเลย แม่แค่ไม่มีทางเลือก เสียงอ่านในหัวของคุณหญิงเบาลงเรื่อยฮ่าฮ่าน้ำตาเริ่มไหลออกจากดวงตาที่เคยแข็งกร้าว เธอล้มตัวนั่งลงข้างกล่องไม้ มือกุมอกแน่นราวกับพยายามกดทับบาปในใจที่กำลังสำลักออกมา มินตราเฝ้าดูเงียบ ฮ่าฮ่าคุณชายกฤษยืนนิ่งราวกับเข้าใจทุกอย่างในตอนนี้ ความลับของบ้านหลังนี้ ไม่ได้ถูกฝังไว้ใต้พื้นดิน แต่มันฝังอยู่ในใจของผู้เป็นแม่ตลอดมา และบัดนี้ เงาลางๆของหญิงสาวในชุดขาวกลับมาปรากฏอีกครั้ง เธอยืนอยู่ที่ประตูเหล็กบานเดิม สีหน้าไม่โกรธเคืองไม่เศร้าโศก เพียงยิ้มอ่อนเหมือนจะบอกว่าเธอให้อภัยแล้ว แล้วเธอก็ค่อยๆหายไปในแสงจันทร์ที่สาดเข้ามา เหลือเพียงความเงียบ และเสียงหัวใจของเด็กในท้อง ที่ยังคงเต้นต่อไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความหวังใหม่ในเงามืดของอดีต เสียงหัวใจของเด็กในท้องเต้นเป็นจังหวะอบอุ่น มันดังพอที่จะกลบความเงียบที่ปกคลุมคฤหาสน์ทั้งหลัง มินตรากุมหน้าท้องไว้แน่น แววตาของเธออ่อนโยนขึ้น เธอหันไปมองคุณหญิงรัตนาที่ยังคงนั่งก้มหน้าข้างกล่องไม้ เขาจะเกิดมาในโลกที่ไม่มีคำโกหกอีกแล้ว มินตราพูดช้าๆชัดเจนในทุกคำ คุณหญิงเงยหน้าขึ้นน้ำตายังเปื้อนบนใบหน้า ริมฝีปากเธอสั่น ฉันผิด ฉันทำร้ายแม่เธอและเกือบทำร้ายเธอด้วย แต่ถ้ายังทัน ขอให้ฉันได้แก้ไข มินตรานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินเข้าไปใกล้และยื่นมือให้ มือของแม่บ้านที่เคยต่ำต้อยในสายตาเจ้าของบ้าน บัดนี้กลับเป็นมือเดียวที่ยื่นมาพร้อมความเมตตา คุณหญิงค่อยๆเอื้อมมือไปจับไว้ มือทั้งสองประสานกันแน่น แสงจันทร์สาดเข้ามาเต็มห้อง เงาทุกเงาที่เคยคืบคลานหายไปอย่างเงียบงัน ราวกับสิ่งที่ยังติดค้างในบ้านหลังนี้ ได้รับการปลดปล่อย นาฬิกาโบราณดังขึ้นอีกครั้ง ตี 5เสียงนกร้องเบาๆจากสวนหลังบ้าน ความมืดค่อยๆจางหาย แสงแรกของรุ่งอรุณลอดผ่านกระจกบานใหญ่ สาดลงบนใบหน้าทั้งสามคน ไม่มีคำพูดใดถูกเอ่ยอีก มีเพียงความเข้าใจที่ตกตะกอนในดวงตา ขณะที่ชีวิตใหม่กำลังรอวันลืมตาดูโลก ภายในคฤหาสน์ที่เคยเต็มไปด้วยเงาแห่งความผิดบาป บัดนี้อบอวลด้วยแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่ เสียงลมหายใจของมินตราเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เธอยืนอยู่กลางห้องโถงที่เคยเงียบงัน แต่ตอนนี้กลับรู้สึกอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด คุณหญิงลุกขึ้นยืนอย่างช้า ฮ่าฮ่า แม้แววตาจะยังเจ็บปวดแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เธอมองไปยังมินตรา ผู้หญิงที่เธอเคยมองเป็นเพียงแค่แม่บ้าน แต่ตอนนี้คือเลือดเนื้อเชื้อไขของหญิงสาวที่เธอเคยผลักไส และเป็นแม่ของหลานแท้ๆของเธอเอง เธอจะไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไป เสียงของคุณหญิงนุ่มนวลไม่ใช่เสียงของผู้หญิงผู้ทรงอำนาจในคฤหาสน์หลังใหญ่ แต่เป็นเสียงของแม่ที่กลับมามีหัวใจอีกครั้ง มินตรายิ้มบาง ฮ่าฮ่าขอบตายังแดงแต่แววตาเต็มไปด้วยแสงแห่งความหวัง คุณชายกฤษเดินเข้ามาใกล้ เขายืนเคียงข้างเธออย่างเงียบ ฮ่าฮ่าโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด เพียงแค่มือของเขาที่วางลงบนบ่าของเธอ ก็เพียงพอแล้ว กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิยังคงลอยอยู่ในอากาศ ราวกับใครบางคนยังคงเฝ้าดูอยู่จากที่ไกล ฮ่าฮ่าไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความสงบ เหมือนกับว่าในที่สุดเธอก็ได้ส่งต่อทุกสิ่งที่ติดค้าง ทั้งความรักความแค้นและความหวัง ให้ตกผลึกเป็นสิ่งเดียวกัน ในท้องของหญิงสาวที่ยืนอยู่กลางแสงยามเช้า เสียงนาฬิกาดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลอยขึ้นเต็มท้องฟ้าคฤหาสน์หลังเดิมที่เคยเต็มไปด้วยเงามืด กลับดูเงียบสงบ ราวกับเพิ่งได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการในอดีต และพร้อมแล้ว ที่จะต้อนรับชีวิตใหม่ ที่กำลังจะถือกำเนิดในไม่ช้า แสงแดดยามเช้าส่องกระทบกระจกเก่าบานใหญ่ทำให้ฝุ่นที่ล่องลอยในอากาศกลายเป็นประกาย ภาพสะท้อนบนพื้นไม้เผยให้เห็นเงาสามเงายืนเคียงกัน มินตราคุณชายกฤษและคุณหญิงรัตนา ไม่มีใครพูดอะไร แต่ความเงียบระหว่างพวกเขา กลับเต็มไปด้วยคำสัญญา โดยไม่ต้องเอ่ยถ้อยคำ เสียงนกร้องจากสวนหลังคฤหาสน์พัดพาความรู้สึกใหม่ เข้ามาในบ้านหลังนี้ คุณหญิงเดินไปเปิดหน้าต่างบานใหญ่ อากาศสดชื่นไหลผ่านเข้ามา แทนที่กลิ่นอับเก่าที่เคยปกคลุมทุกซอกมุม เราควรจัดห้องใหม่ให้เธอ คุณหญิงหันไปพูดกับลูกชาย สายตาชำเลืองไปที่มินตรา และสำหรับเด็กเราจะเตรียมห้องเล็กไว้ใกล้กัน คุณชายพยักหน้าเงียบ ฮ่าฮ่าแต่มินตรากลับรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่อาจบรรยายได้ ความรู้สึกที่เธอไม่เคยได้รับในชีวิตนี้ ความเป็นครอบครัว เธอวางมือลงบนหน้าท้องอีกครั้ง รู้สึกถึงการขยับเบาๆของลูกน้อย หัวใจของเธอเต้นช้าลงเย็นลง เหมือนทุกสิ่งที่เคยกลัวเคยหลบหนีกำลังละลายไปกับแสงเช้านี้ทีละน้อย คุณหญิงก้มลงเก็บตุ๊กตาผ้าที่ตกอยู่ข้างกล่องไม้ เธอปัดฝุ่นออกเบาๆด้วยปลายนิ้ว และส่งมันให้มินตรา แม่ของเธอเคยฝากไว้กับฉัน ฉันไม่เคยกล้าทิ้งมันเลย มินตรารับไว้แน่นแนบไว้ที่อก น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนเนื้อผ้าเก่า ฮ่าฮ่าแต่เป็นน้ำตาแห่งการให้อภัยไม่ใช่ความเศร้า และในวินาทีนั้นเอง ลมเย็นโชยผ่านตัวเธออีกครั้ง เบาเหมือนมือของใครบางคนที่แตะบ่าเธออย่างอ่อนโยน เธอเงยหน้าขึ้นมองไปยังหน้าต่างที่เปิดไว้ แสงอาทิตย์ลอดผ่านใบไม้ เงาของหญิงสาวในชุดขาวปรากฏขึ้นเพียงแวบเดียว ก่อนจะจางหายไปกับแสงยามเช้า ไม่มีคำพูดไม่มีเสียง แต่เธอรู้ว่าแม่อยู่ตรงนั้น และเฝ้าดูอยู่ตลอดมา มินตราหลับตาลงช้า ฮ่าฮ่าสูดลมหายใจลึกเข้าไปจนเต็มปอด อากาศยามเช้าคราวนี้ไม่เย็นเยียบเหมือนคืนก่อน แต่เต็มไปด้วยกลิ่นดินกลิ่นหญ้าและกลิ่นชีวิต เสียงใบไม้เสียดสีกันเบา ฮ่าฮ่าราวกับกำลังขับกล่อมลูกน้อยในท้อง เธอลืมตาขึ้นมองหน้าคุณหญิง หญิงชราผู้เคยเป็นเจ้าของบ้านที่เย็นชา แต่บัดนี้กลับดูเล็กลงอ่อนโยนขึ้นในสายตาเธอ คุณหญิงเองก็มองเธอเช่นกัน ไม่ใช่ด้วยความรังเกียจไม่ใช่ด้วยความระแวง แต่ด้วยสายตาของใครคนหนึ่งที่กำลังไถ่ถอน คุณชายกฤษเดินเข้ามาใกล้วางมือไว้ที่หลังของมินตรา เขาพูดเสียงแผ่ว เราจะเลี้ยงเขาด้วยกัน โดยไม่มีความลับ ไม่มีคำโกหก ไม่มีใครต้องเสียใจอีก มินตรายิ้มเธอไม่ตอบแต่เพียงพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าแสงแดดยามเช้าสาดลงบนพวกเขาอีกครั้ง เหมือนสวรรค์เองก็รับรู้ถึงคำสัญญานั้น ที่ตรงมุมห้องโถงกล่องไม้ใบเดิมยังคงตั้งอยู่ แต่ในวันนี้มันไม่ใช่เครื่องหมายของบาป มันกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีต และการให้อภัยที่แท้จริง คุณหญิงเดินไปใกล้หน้าต่างมองออกไปยังสวนกว้าง เธอเห็นดอกมะลิผลิบานเต็มพุ่ม เหมือนกับว่ามีใครบางคนกลับมาดูแลมันอีกครั้ง เธอยกมือขึ้นแนบอก หลับตาแน่น เงียบงัน ไม่มีเสียงสาปแช่ง ไม่มีเงาเคียดแค้น มีเพียงความว่างเปล่าที่สงบงาม และในความว่างเปล่านั้น ชีวิตใหม่กำลังจะถือกำเนิดขึ้น พร้อมกับความหวังครั้งใหม่ ในบ้านหลังเก่า ที่ไม่ได้เต็มไปด้วยเงาอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง ยูเซต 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 มินตรายืนมองท้องฟ้าที่ค่อยๆเปลี่ยนจากสีส้มเป็นฟ้าใส แสงแดดลอดผ่านช่องหน้าต่างกระทบใบหน้าของเธอ อุ่น ไม่แสบตาไม่รุนแรง แต่พอให้หัวใจเธอได้ละลายจากความเย็นเฉียบในอดีต เสียงฝีเท้าของคนงานเริ่มดังจากด้านนอก เสียงนกร้องผสานกับเสียงลมกลายเป็นจังหวะของวันใหม่ คุณหญิงหันกลับมามองมินตราอีกครั้ง แววตานิ่งลึกราวกับกำลังมองเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่แม่บ้านหรือแม่ของหลาน แต่เป็นกระจกสะท้อนความผิดพลาดที่เธอเคยทำไว้ เธอเดินเข้าไปใกล้วางมือลงบนไหล่ของมินตรา บ้านหลังนี้เป็นของเธอด้วย คำพูดนั้นชัดเจน ไม่ใช่เพียงแค่ประโยคปลอบใจ แต่มันคือการยอมรับ การคืนสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์ที่เธอเคยพรากไป มินตราน้ำตาคลอ เธอไม่ได้ฝันถึงสิ่งหรูหราไม่เคยหวังให้ทุกอย่างกลับมาง่ายได้ แต่คำพูดนี้คือสิ่งที่เธอเฝ้ารอมากกว่าทุกอย่าง คือการยอมรับในความเป็นเธอ เสียงของคุณชายกฤษดังขึ้นจากด้านหลัง พรุ่งนี้เราจะเริ่มจัดห้องสำหรับเด็ก ผมจะให้ช่างมาติดหน้าต่างใหม่ ติดม่านสีฟ้าอ่อน แล้วก็จะปลูกต้นมะลิไว้ข้างหน้าต่าง มินตราหันไปมองเขาดวงตาเป็นประกาย เธอไม่เคยคาดหวังว่าจะได้ยินแผนอนาคตแบบนี้จากใคร โดยเฉพาะจากคนที่เธอเคยคิดว่าอยู่คนละโลก คุณหญิงพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า และจะมีชื่อลูกของเธอสลักไว้ในทะเบียนของตระกูล เธอพูดด้วยเสียงนิ่ง ฮ่าฮ่า แต่น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความหนักแน่น เหมือนเธอได้ชดใช้สิ่งที่เคยปิดบังมานาน เงาสุดท้ายในใจของมินตราค่อยๆเลือนหาย เธอหลับตาลง ภาพในหัวเธอคือแม่ในชุดขาว ยืนยิ้มอยู่ใต้ต้นมะลิ ไม่มีน้ำตาไม่มีความเศร้า มีเพียงรอยยิ้มแห่งการให้อภัย และคำกระซิบสุดท้ายที่ลอยมากับสายลมอ่อน ฮ่าฮ่า ลูกของแม่ไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป คำกระซิบนั้นอบอุ่นราวกับแสงแดดที่โอบไหล่ของเธอไว้ มินตรายิ้มทั้งน้ำตามือยังคงกุมหน้าท้องแน่น ภายในหัวใจของเธอเต้นพร้อมไปกับหัวใจเล็กๆที่เติบโตอยู่ข้างใน ความกลัวความเครียดแค้นความโดดเดี่ยว ละลายหายไปพร้อมเสียงลมเช้าที่ลอดผ่านม่านบาง เธอรู้แล้วว่าชีวิตนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ถูกทอดทิ้ง แต่เพื่อฟื้นคืนความจริงความรักและความหวังให้กลับมา คุณหญิงยืนนิ่งอยู่ข้างเธอ เธอเงยหน้ามองลูกชายแล้วหันกลับมามองหญิงสาวตรงหน้า แววตาเต็มไปด้วยการยอมรับ เธอรู้แล้วว่าคฤหาสน์หลังนี้ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เธอเป็นใคร แต่เป็นความกล้าในการเผชิญหน้ากับอดีต ความกล้าที่จะขอให้อภัย และกล้าที่จะขอความรัก คุณชายกฤษเกื้อมมือไปลูบศีรษะของมินตราเบา ฮ่าฮ่า เราจะเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เพื่อลืมอดีต แต่เพื่อสร้างอนาคตที่ต่างออกไป มินตราพยักหน้า มือของเธอวางทับลงบนมือของเขา เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว มันคือสัญญาณของกาลเวลาที่กำลังเดินไปข้างหน้า เสียงคนงานเรียกจากสวนหลังบ้าน เสียงต้นไม้สั่นไหวเบาๆในลมอ่อน โลกยังคงหมุน แต่หัวใจของเธอไม่ใช่หัวใจเดิมอีกต่อไป เธอได้แม่คืนมาในความทรงจำ ได้บ้านหลังหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเย็นชา แต่บัดนี้อบอวลด้วยไออุ่นของครอบครัว เธอหลับตาแน่นอีกครั้งสูดลมหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่า และเมื่อเธอลืมตาขึ้น ทุกอย่างรอบตัวไม่เปลี่ยนไป แต่ในใจของเธอ เต็มไปด้วยแสงสว่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในชีวิตนี้ มินตรากอดกล่องไม้แนบอกแน่น สายลมยามสายพัดเบาๆผ่านเส้นผมของเธอ กลิ่นมะลิที่ลอยมากับลมนั้นช่างอบอุ่น เหมือนอ้อมกอดของแม่ที่ไม่เคยจากไปจริง ฮ่าฮ่า เธอหันกลับไปมองคฤหาสน์หลังใหญ่ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงสถานที่ทำงาน แต่ตอนนี้มันได้กลายเป็นบ้าน คุณหญิงรัตนาเดินเคียงข้างมา ไม่มีคำพูดใดเอ่ย เพียงแค่สายตาที่สื่อว่าเธอพร้อมจะอยู่ตรงนี้ ในบทบาทใหม่ ในฐานะย่า ในฐานะแม่ และในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่ยอมรับว่าความรักสำคัญกว่าศักดิ์ศรี คุณชายกฤษยื่นมือออกมา มินตราวางมือลงโดยไม่ลังเล มือทั้งสามจับกันแน่น สะท้อนแสงแดดที่สาดลงบนระเบียง ทุกความเจ็บปวดที่เคยกัดกิน ทุกเสียงร้องไห้ในความมืด บัดนี้ถูกแทนที่ด้วยความนิ่งสงบ เสียงหัวใจดวงเล็กที่เต้นอยู่ในท้อง คือเสียงแห่งอนาคต เสียงแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สะอาด ภายในบ้านหลังนี้ ที่เคยถูกหลอกหลอนด้วยอดีต และในเช้าวันนั้นเอง เงาของหญิงสาวในชุดขาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไกลออกไปใต้ต้นมะลิริมรั้ว เธอยิ้มอย่างสงบ ก่อนจะค่อยๆหายลับไปกับแสงตะวัน เหลือไว้เพียงความเงียบงาม และกลิ่นดอกมะลิที่ยังหอมอยู่เสมอ ในบ้านที่ความรักได้หวนคืนมาแล้วอย่างสมบูรณ์ FPT ยูเซต